สุดท้าย ท่านผู้ชมครับ วี ซี ดี สุดยอดมวยไทยวันทรงชัยในอดีต มาถึงคู่ที่ห้าครับ
แม่คนยังแน่นเหมือนเดิมนะคุณปะ
กรรมการเลิศชายเจตสานนท์ครับปัจจุบันนี้ก็เป็นพันตีพันตีเลิศชายเจตสานนท์ครับยังอยู่ลุมพินีเหมือนเดิมนะครับ มาดูครับมวยเข่าโดยตรงครับไอ้ค้างคาวครับฉายาฝ่ายน้ำเงินสามกอจากบุรีรัมย์นะครับรายนี้เหนียวแน่นแข็งแกร่งโอ้เล็กๆเด็กๆนี่ถือว่าสุดยอดครับส่วนพิชิตน้อยนี่ไม่ธรรมดาครับ หมัดนี่สามารถเช็คบินได้ตลอดและเป็นมวยที่ออกหมัดได้คมมากออกได้อันตรายทุกลูกครับ
แล้วก็คุณทรงชัยในช่วงในยุคนั้นพอแกโตขึ้นมาหน่อยแล้วคุณทรงชัยก็ให้ไปเน้นไปสู่สากลเลยคุณ
เล็งแล้วเห็นแล้วว่าเป็นมวยที่เป็นมวยเด็กที่ออกหมัดได้ดีได้อันตรายได้เนียนเหลือเกินแน่นเนียนหนักก็เลยนำมาชกมวยสากลแล้วก็ได้เป็นแชมเปี้ยนโลกนะครับ
อืม ครับแม่โดยเฉพาะเรามาดูมวยหมัดกับมวยเข่าครับ
อืมแม่เป็นเกมที่ตื่นเต้นอีกคู่หนึ่งครับนี่ มวยเล็กๆในยุคนั้นสู่เงินล้านวันทรงชัยคือโปรโมเตอร์ทรงชัยถ้าจัดมวยชุดเด็กเล็กๆเข้าในในรายการเงินล้านแล้วจะต้องมีการพิจารณาว่าแต่ละคู่ที่ออกมาจะต้องสุดยอดถึงนำมาเข้า
ครับแฟนมวยพอได้ยินว่าวันนี้ศึกวันทรงชัยเท่านั้นแหละคุณปะไม่ต้องไปดูคู่มวยครับเพราะว่าคุณทรงชัยเน้นคู่มวยให้กับท่านแล้ว
อืมดูแลให้เองดูแลให้เองนะครับนี่นะครับถึงบอกว่าคำพูดของโปรโมเตอร์ทรงชัยพูดอยู่ตลอดครับว่ามวยคือส่วนหนึ่งของชีวิตชีวิตคือมวยครับเพราะฉะนั้นคู่มวยออกมาแต่ละคู่แต่ละนัดนี่ต้องพิถีพิถันครับนี่ครับโอ้โหดูอย่างคู่นี้เป็นต้นครับสามกอติดเข้าไปครับแทงด้วยซ้ายดันก็พยายามดันออกเกาะต้องเหนียวต้องแน่นครับทางด้านสามกอ
ในยุคนั้นเลย
แทงด้วยขวา แทงด้วยโอ้โหเข้าไปเต็มเต็มเนื้อเนื้อฮะไม่มีน้ำครับที่ตรงนี้ว่ายังไงครับเจอเข้าไปนี่ทางด้านพิชิตน้อย ยังยังการเข่าแทงซ้ายโอ้โหเจอหมัดซ้ายมาหน้าแงนหน้าหงายยังเกาะยังเหนียวติดเข้าไปเด้งด้วยเข่าซ้ายล็อกล็อกคองคอยล็อกให้แน่นต้องรัดให้เหนียวด้วยนะครับทางด้านพิชิตน้อยมาดูครับพยายามโต้โอ้โหดูเดือดตื่นเต้นทุกวินาทีครับมวยหมัดกับมวยเข่า นี่จบยกว่ายังไงครับดูภาพชาร์จโอ้โหเข้าไปเต็มเต็มครับตับไตไส้พุงเคลื่อนที่หมดครับเจอแบบนี้ขวาเข้าไปโอ้โหสะทกสะท้านแต่ยังไม่สะเทือนครับเน้นที่หมัดครับทางด้านพิชิตน้อยนี่ครับหมัดซ้ายตรงครับ เรามาว่ากันต่อครับในยกที่สอง เป็นในช่วงนั้นรู้รู้สึกจะอยู่ในน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ
ครับแม่การออกหมัดของพิชิตน้อยคุณปะดูว่าแกออกแล้วโอ้โหเน้นๆเหลือเกิน ทั้งซ้ายขวาเลย
วันนั้นนี่จะเป็นคู่ประกอบรายการนะครับ คนอยู่กันแน่นเต็มไปหมดดุเดือดมากครับหมัดกับเข่าล็อกละนี่จากโคราชนะครับฝ่ายแดง
ถ้าผม จำไม่ผิดนะคุณปะในยุคนั้นประมาณสิบกว่าปีก่อนเนี่ยหกโมงเย็นครับแฟนหมัดมวยก็มากันอย่างแน่นตื้มเลย
โอ้ย สามสี่โมงก็มาแน่นสนามแล้วไม่ต้องถึงหกโมงคุณสุรพลโอ้โหแทงซ้ายลูกนี้ก็ไปเต็มเต็มส่วนด้วยหมัดขวาสภาพร่างกายเยี่ยมยอดทั้งคู่นี่ครับว่าความสดร่างกายเป็นที่ยอมรับของแฟนมวยในยุคนั้นแหละครับโอ้โหจับเค้นล็อกปีกลัด
อืม ครับ
พวกโอ้โห ลัดเลาะเกาะติดคิดต่างไหมแทงด้วยขวานี่เต็มเต็มลำตัว
แม่คุณปะต้องยอมรับว่าบริเวณของสนามมวยลุมพินีในยุคนั้นไม่มีที่ว่างเลยคุณปะสังเกตดูว่าคนโอ้โห
แน่นอน นะ
ทุกมุมครับทุกจุดเลย
ต้องบอกว่าศึกวันทรงชัยเท่านั้นครับที่ทำให้ แฟนมวยนี่มาแน่นกันเต็มลุ่มพี่นีนะครับแทงขวาติดเข้ามาเดินข้ามแล้วแทงด้วยซ้ายพิชิตน้อยฟันด้วยศอกซ้ายเรียกว่าถางป่าครับเอาลูกทำลายเวลานี่อันตรายไม่ไม่ยอมหยุด เดินเดินงัดงัดด้วยหมัดตามด้วยซ้ายงัดด้วยขวาตามด้วยซ้ายอันตรายทุกลูกครับทางด้านพิชิตน้อย
โอ้โหหาดูมวยอย่างนี้ในยุคปัจจุบันนี้ผมคิดว่าหาดูได้ยากมากเลยคุณปะ
อืมดูครับ
มวยที่เน้นหมัดต่อยซ้ายต่อยขวาแล้วสามารถที่จะกดคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลาครับ
ไม่ใช่มีหมัดอย่างเดียวนะล็อกปีกล็อกล็อกแล้วสู้แล้วตีพยายามดันออกแต่ว่าสามกอนี่เข่าอาชีพอยู่ห่างไม่ได้ครับต้องติดต้องถึงตัวตลอด ติดเข้ามาเดินเปิดเกมต้องระวังหมัดด้วยนะครับพิชิตน้อยอัปคัดขวาสามกอแทงด้วยซ้ายแทงด้วยขวาเอาละครับเดินค้ำแล้วแทงโอ้เจอสวนด้วยซ้ายครับหน้าหงายหน้าแงนหน้าสะบัดเป็นลำตัดแล้วตอนนี้เอาไว้ยังไงจับเกี่ยวเกาะต้องโอ้โหแทงขวาเข้าไป
อือหือแทงเข้าไปโอ้จังหนักเลยครับ
อืมแทงขวาเข้าไปนี่ครับเต็มเต็มยังไม่สะเทือนครับพิชิตน้อยร่างกายดีซ้อมดีกินดีอยู่ดีฮุกอัปคัดขวาแล้วตามด้วยซ้ายนี่เป็นภาพช้าๆนะครับ มาดูครับดูอีกมุมหนึ่ง ว่ากันต่อ ยกที่สามนะครับมาดุเดือดตื่นเต้นทุกยก ไม่ไม่มีการหยุดนิ่งครับไม่มีการเฉยไม่มีเวลาว่างครับเขาเรียกว่าสนุกเหนือคำบรรยายจริงๆ
ครับมาดูมวยหมัดเอ้าลงแล้วครับคุณปะเอ้านับแปดเลยครับนับแปดแล้วโอ้โดน
อืม
ฮุกขวาเข้า
แม่กรรมการพันตรีเลิศชายเจตะสานนท์นี่ใน ปัจจุบันนี้นะครับรับตำแหน่ง เอาพยายามยังยังยังต้องเดินต่อสามกอค้ำค้ำเจอหมัดเจออัปคัดขวาซ้ายตรงมาวินาทีทองของของพิชิตน้อยลงลงไม่ลงลงไม่ลงอัปคัดงัดงัดสวนสวนตะละหมัดออกมาเน้นเน้นเนื้อเนื้อเมาเป๋
โอ้โหโดนแล้วครับอือหือ
โอ้ อยู่ไม่ได้เอาว่ายังไงโอ้โห
ไหว ไหวนับแปดอีกครั้งหนึ่งแหละครั้งที่สองแล้วก็คุณปะ
นะ ครับดูครับโอ้โหหัวใจนี่
ไหวหรือเปล่าครับเราต้องมาติดตามดูครับไหวหรือเปล่า
เยี่ยม แม่ดูครับ ไม่ยอมปล่อยให้ในช่วงนี้มัน
อือหือ
ดูครับอะไรเกิดขึ้นว่า ดูจะทนอยู่ได้หรือเปล่าครับทางด้านสามกอ จับเค้นครับซ้ายตรงแล้วตามด้วยขวาโอ้โหรับเยอะเหลือเกินครับ หน้าสะบัดหน้าหงายหน้าแหงนสะสมอย่างนี้ปัญหาเกิดขึ้นแน่อยู่ไม่ได้
โอ้ ย ยุติครับยุติแล้ว
โอ้
ต้องยอมรับว่าแกทนทายาทเหลือเกินสามกอง
อืมนะครับกรรมการเลิศชาย เป็นภาพช้าเราดูครับในมุมแทงด้วยซ้ายทุกสวนด้วยขวาเสียหลัก อัปคัดขวาโอ้โหนี่ลูกนี้แทงเต็มๆเลยครับ เจอหมัดขวาเป๋เอียงผวาตามซ้ำหนึ่งสองลงครับลูกนี้ นับนับนี่ครับซ้ายตรง อัปคัดขวา งัดเข้าไปงัดที่สอง งัดที่สามตามด้วยซ้ายตรงขวาเข้าไปเต็มๆมา ต้องยอมรับว่าท่าทรหดเยี่ยมยอดจริงๆครับสามกรอ แต่ว่ามันโดนเยอะเหลือเกินครับอยู่ไม่ได้ เป็นธรรมดาของหัวหน้าคณะครับลูกศิษย์ชนะก็ต้องดีใจครับคุณโหศิษย์บางพระจันทร์นะครับ